วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นโหมดใหม่ในเกม Golden Spatula กันครับผม นั่นก็คือโหมด Legend Rumble นั่นเอง เป็นโหมดตำนานดวลเดือด โหมดนี้เป็นโหมดที่collab ระหว่างเกม Golden Spatula และ League of Legends World Championship ซึ่งในเกมคุณจะได้เล่นทีมที่เป็นแชมป์โลก LOL รวมถึงทีม T1 ด้วยครับ ซึ่งในฐานะเนี่ยที่ผมเป็นแฟนคลับ T1 ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ความใฝ่ฝันของผมก็คือผมอยากเห็น T1 เป็นแชมป์โลก World Championship นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Golden Spatula โหมดใหม่นะครับ มันมีโหมดสามารถเอา T1 มารวมเป็นทีม Championship เลยได้เอง ผมเฝ้าดู T1 คว้าแชมป์โลกมาครั้งแล้วครั้งเล่า และตอนนี้ในโหมดใหม่ของ Golden Spatula ผมสามารถควบคุมสมาชิกทีมของ T1 เพื่อจัดตั้งทีมรวมแชมป์ได้โดยตรง เราจะเห็นการประสานงานและ skill ที่แข็งแกร่งพิเศษในโหมดใหม่ การชนะด้วย line-up T1 ทำให้รู้สึกเหมือนได้คว้าแชมป์ LOL เองเลยครับผม แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือโหมดนี้ครับ Legend Rumble เนี่ย เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ เราไปที่กดปุ่ม play นะครับผม แล้วก็มาที่โหมดชิงแชมป์โลกนะครับ อ่ะ มันจะขึ้นว่าโหมดจำกัดเวลานะครับ สงครามตะลุมบอลโหมดนี้เลย ซึ่งโหมดนี้มันเด็ดตรงที่ว่ามันรวมทีมแชมป์โลกในตำนานของเกม LOL เนี่ยมาไว้หมดเลยนะครับ ทีมแรกเลยที่ขาดไม่ได้ครับก็คือทีม T1 นะครับ ซึ่งเป็นทีมที่ได้แชมป์โลกใน World Championship เนี่ย 5 สมัยนะครับผม หลังจากนั้นครับก็เป็นทีม IG ครับแชมป์ปี 2018 ก็มี หรือจะเป็น EDG นะครับแชมป์ปี 2021 ก็มีนะครับ และก็เป็น FPX นะครับแชมป์ปี 2019 นะครับผม ซึ่งใน Legends Rumble เนี่ยนะครับเราสามารถจัดทีมไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามครับ T1 EDG FPX อะไรมาสู้กันได้หมดเลยนะครับ รับรองว่ามันแน่นอนครับผมแฟน LOL เนี่ยต้องไม่พลาดเกมโหมดนี้เลยนะครับ ซึ่งเรามาดูจุดเด่นของโหมด Legends Rumble กันนะครับ ก็คือจุดเด่นของโหมดนี้เนี่ยนะฮะ คือมันต้องใช้กลยุทธ์ครับ กลยุทธ์คือทุกอย่างของเกมนี้ ที่นี่เนี่ยไม่มีเพื่อนร่วมทีมให้มันต้องปวดหัวด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเกมเล่นคนเดียวครับผม1ต่อ7นะครับ เราจะใช้สมองล้วนๆ ใช้การวางแผนล้วนๆในการเล่นเกมกับอีก 7 คนที่เหลือนะครับ อีกอย่างครับเกมนี้เนี่ยจบมันแล้วก็เร้าใจทันใจวัยรุ่นนะครับ เพราะว่าเกมเนี้ยโหมดเนี้ยมันจบภายใน 10 นาทีเท่านั้น เล่นจบไวกว่า MOBA ปกติที่เราเล่นกันใน LOL เนี่ยใช้เวลาครึ่งชั่วโมง 40 นาทีใช่ไหมอันนี้ 10 นาทีก็จบแล้วแถมโหมดนี้นะครับอัปเกรดเป็นฮีโร่4บาทและ 5 บาทให้กลายเป็น 3 ดาวง่ายขึ้นกว่าเดิม เพราะมันจบเร็วไง โอกาสที่เราจะได้สุ่มตัว 3 ดาวเนี่ยมันก็ไวเลยครับ เล่นแป๊บเดียวเนี่ยเราก็จับจุดได้ละ แล้วก็มี synergy ฮีโร่หลากหลายนะครับ แต่ละตัวก็จะมีเอฟเฟกต์เฉพาะตัวเนี่ยพอเอามารวมกันก็จะเกิด combo รวมกันสุดโหดเลยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมกันสดๆในโหมด Legend Rumble นะครับผมมาเจาะลึกของโหมด Legend Rumble ก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มันเล่นยังไงนะ โอเคครับ เรามาดูรายละเอียด gameplay ของโหมดนี้กันแบบลึกๆนะครับ ซึ่งพอเริ่มเกมเนี่ยแต่ละคนก็จะมีเลือดประมาณ 40 หน่วย อัพได้สูงสุดถึงเลเวล 6 เลยนะครับ แต่ว่าไม่มีรอบหมุนตัวนะเพื่อนๆ มันจะไม่เหมือนโหมดอื่นตรงนี้นะครับ โหมดอื่นมันจะมีรอบหมุนตัว อันนี้ไม่มีรอบหมุนตัวนะครับ ส่วนร้านค้าเนี่ย refresh แต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีเพียงแค่ 4 ตัวเลือกเท่านั้น ซึ่งบอกเลยครับว่าอย่างเงี้ยการบริหารทองของเราเนี่ยที่เราได้รับมาแต่ละรอบเนี่ยก็สำคัญสุดๆนะครับ เพราะตัวเลือกมันน้อย ซึ่งรูปแบบการเล่นบ้างนะครับ รอบเล่นเนี่ยจะมีตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับ จะมี 3 รอบการต่อสู้นะครับ แล้วก็มี 1 รอบ PVE ต่อ1 stage นั่นเองนะครับ ก็หมายความว่าสู้ 3 นะครับ แล้วก็มีรอบฟาร์มของเนี่ย1อันนะครับ 1 รอบนะครับ แต่ว่าพอถึง stage 6เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 6 รอบต่อสู้ไปเลย ซึ่ง unit ทั้งหมดนะฮะก็จะมี 24 ตัวนะครับผม 22 ตัวธรรมดานะครับ แล้วก็อีก 2 ตัวเนี่ยจะเป็นระดับ Hall of Legends เลยนะครับ แต่ว่าไอระดับ Hall of Legends เนี่ยจะมีราคา 6 ทองนั่นเองนะครับ ตัวระดับตำนานนั้นก็มีครับ นั่นก็คือไคสะนะครับผม เป็น bot lane นะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันใน LPC AD Carry นะครับ แล้วก็มีอารินะครับ ซึ่งอาริเนี่ยก็คือ mid lane นั่นเองนะครับของเลนกลาง LLPC และแน่นอนครับทีมที่มีในเกมในโหมดนี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 4 ทีมนะครับ มี IG T1 FPX แล้วก็ EDG นะครับ ซึ่งทุกคนสามารถผสมทีมได้อย่างอิสระเลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือก T1 มาอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าเลือก EDG มาอย่างเดียวก็ได้นะครับ ปนกันเลยก็ได้นะครับ เอามาช่วยรบเป็น World Championship คว้าแชมป์ไปด้วยกัน แต่ว่าถ้ามารวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะสร้าง combo synergy แต่ละทีมของแต่ละปีได้ด้วย สรุปง่ายๆเลยครับก็คือโหมดนี้ต้องวางแผนจัดทีมบริหารทองนะครับ แล้วก็ต้องคอย refresh ร้านค้าเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเอาตัวละครดีๆเนี่ยลงไปในสนาม แต่เพียงแค่การตัดสินใจพลาดไปแค่หนึ่งครั้งเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนผลชัยชนะแพ้ไปได้เลย โอเคครับผมเกมแรกนะครับ เราจะไปจัด comp T1 กันนะครับผมไปเลยครับ กดค้นหาห้องเลยครับผมไป อุ้ยเจอห้องแล้วครับผมไปกดยอมรับเลยครับ มาครับผมเกมแรกครับ เปิดมาเอาตัววางก่อนเลยครับ
Take my time with a
ชนะแล้วครับเก็บของโอเค ทีนี้เราจะเอาไอ้นี่มาขายครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย Heavy is the Crown ไปเพลงแชมป์โลกนะครับ ทีนี้เราจะไม่ซื้อตัวอื่นนะครับ เราจะซื้อแต่ T1 โอเค เอา มาเลย T1Y ครับผม
Who needs a beat down?
หลังจากนั้นเราขาย อันนี้เอาไอเทม เอาของ damage ไปครับ BF Sword Sparring Glove ครับ ออก Critical นะครับ อันนี้เอา Recurve Bow นะครับ เอามาเป็นไอเทมตีไวใส่ T1 เข้าไปก่อนปาบส่วนด้านซ้ายบนเนี่ย มันก็จะขึ้นว่านี่ครับ ตอนนี้เรามี T1 นะครับ 1 ตัว แล้วก็มี FPX 1 ตัวนะครับ ซึ่งเราจะรอ T1 อันต่อไปนะครับ ทีนี้เรา refresh ได้นะ refresh ร้านค้าปุ๊บเอ๊ะได้ Y level 2 พอดี
Who needs a beat down?
ปุ๊บเรียบร้อยครับ ได้ Y มาแล้ว ซื้อนามาด้วย นี่ของ T1 อุ้ยอันนี้เจอคนแล้วเนี่ย อุ้ยมันมี 3 ตัวแล้วว่ะ แต่เรามีเลเวล2ครับ ดูว่าสู้ได้หรือเปล่านะครับผม Y Owner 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 โหอันนี้ skin Owner เลยนะ นานี่ skin ซุดนะครับ เอาเลย เอาเลยทุบอุ้ยแต่เอ้ยสู้ไหวว่ะทุกคน สู้ไหวว่ะ อีกฝั่งมันมี 2 ตัวนะครับ เท่ากันแล้วตอนนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยสู้เขาหน่อย สู้หน่อย อย่าตาย อย่าตาย เอาแล้ว เหลือ APX เหลือ APX เหลือ APX โอ้ยฟาดไปนิดเดียวนิดเดียว อันนี้ APX กันแพงเหรอ อันนี้กิมกูนครับ อันนี้กิมกูนผมจำได้ โอ้โห เรียบร้อย ไปครับ 2 ตัวชนะ 3 ตัว เป็นไปได้ยังไงกัน T1 T1 นี่ไง มี Y อีกแล้วนะครับ
Who needs a beat down?
มีโยเน่ด้วย ขายนี่ออกไปเลยกิมกูน <laughs> ใส่โยเน่เข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอัพเวล ปาบเลเวล3ใส่นาเข้าไป ตุ้ม นี่ ตอนนี้เรามี T1 3 ตัว ไปลุยสู้เขาสู้ได้แต่มันแอบใส่ไอเทมแล้วว่าอีกฝั่งเรายังไม่ได้ใส่ไอเทมเลยเดี๋ยวผมใส่ไอเทมเลยแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหไม่ไหว มันมีไอเทมเยอะ มันแอบโกงครับ มันใส่ไอเทมนะ ต่อให้มันก่อนแล้วกัน ใส่ item ไปเราแพ้ไปก่อนรอบแรกไม่เป็นไรมาเฮ้ยโอ้โหวันนี้มาโยเน่แล้วนะครับโยเน่ไป refresh อีกมีอะไรไหมเอ้ยนาเลเวล2เฮ้ยเดี๋ยวใส่ item ไม่ทันสู้ได้ไหมอันนี้เอ้ยลุมเลยเอ้ยโอ้โหสู้ได้ปะอุ้ยสู้ไม่ได้อุ้ยอันนี้รอบฟาร์มอันนี้รอบฟาร์มต่อไปเราต้องการ T1 4ตัวแต่ว่าอุ้ยถ้ามาอีกตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับใส่ top 2มีตัวละครมีอะไรไหมอุ้ยมี item เก็บ อันนี้เอาอะไรดีได้รับ BF Sword 5ชิ้นหลังจากนั้นเราก็เอ้ยเอาเลเวลได้ไหมเอาเลเวลอุ้ยเลเวลยังไม่ถึงครับเอาไปใส่ item ไปก่อนใส่ item ไปก่อนโหมันมี4ตัวแล้วป่ะกูไม่3ตัว3ตัวเท่ากันสู้ได้ครับเฮ้ยไปแล้ว1เว้ยไปแล้ว1เว้ยอุ้ยไปแล้ว2ไปแล้ว2เฮ้ยเฮ้ยเหลือตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายผมว่าสู้ได้ผมว่าสู้ได้ยัดเข้าไปอุ้ย คราวนี้ขาดลอยว่ะคราวนี้ขาดลอยว่ะทุกคน โอ้ยมาเว้ยมาเว้ย comp T1 อีกนิดเดียวจะใส่4ตัวได้แล้วอุ้ยดูฝั่งมันมีกี่ตัวฝั่งมันมี5ตัวเลยเฮ้ยโอ้ยตัวละครมันเยอะจังอะเป็นไปได้ยังไงเราจะสู้ยังไงเนี่ย5 รุม 3โอ้โหตายแล้ว1ว่ะเฮ้ยหรือว่าสู้ได้โอ้ไม่ได้โอ้มันโกงเดี๋ยวเราต้องรอเพิ่มอีกตัวหนึ่งต้องรีบอัพเวลครับเฮ้ยมาคราวนี้เราใส่ได้4ตัวแล้วอัพไว
Who needs a beat down?
อัพนาซื้อโยเน่มาด้วยอุ้ยโอ้โหดูดิโอ้โหมัน item มันเยอะจังอะยัด item ให้นาก่อนยัดเข้าไปครับ Chain Vest ตัวกันนี่กากอยกากอย ยัดเข้าไป item สู้ได้ไหม สู้ได้ไหม อุ้ย อุ้ย3 ต่อ 3 3 ต่อ 3เฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะไหวเหมือนจะไหวโอ้โหทำไมนี่ถึกจังเหมือนจะไหวครับเหมือนจะไหวครับ เฮ้ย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 เหลือ2เหลือ2 2 ต่อ 3ลุมมันลุมมันลุมมัน ไหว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  ไหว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 เฮ้ยอย่าสับสนเฮ้ยตัวละครมันสับสน damage ที่ทำใครทำ damage เยอะสุดเอาโยเน่ผมทำ damage เยอะสุดว่ะเดี๋ยวต้องยัดของให้โยเน่อุ้ยแต่ มันต้องการ buff ต้องมี top 2นะอย่างนั้นเราเอานาออกสนามมาก่อนนะครับซื้อ top หรือเอา support มาใส่สักตัวหนึ่งไหมผมรู้แล้วเราต้องเอา top 2เนี่ยในเมื่อตัวมันซ้ำกันมันจะไม่นับไอ้ด้านซ้ายครับเดี๋ยวเราจะเอา top อีกอันหนึ่งมาใส่เอาไปเนสซี่ลาลอต5ชิ้นตีไวตีไวตีไวมีตัวอื่นไหมที่ไม่ใช่ T1 ครับตอนนี้อยากเอามาลงก่อนเนี่ย top top top
We do not die this day!
ไอเรียไอเรียเอามาลงแทนนาเอามาลงแทนนาเอานาออกเอาไอเรียฟึบนี่มันได้ buff กันเองมันได้ buff กันเองอุ้ยซื้อนาเลเวล3วายเลเวล3โอ้เลเวล3หมดแล้ว อุ้ยอัปเกรดอัปเกรดเลเวล3ครับ ต้องรอแมตช์หน้าใช่ไหมแมตช์นี้ไม่ทันแล้วที่เหลือซื้อเลเวลให้หมดเลยตีมัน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 สู้ได้ไหมโอ้โหสู้ไม่ได้เอา โอ้ยเกมจบไวมากนะครับอย่างที่ผมบอกคือเกมมันจบ10นาทีเท่านั้นไป comp ต่อไปนะครับแมตช์ต่อไปเราจะไปลองจัด comp IG ดูนะครับผมดูซิว่ามันจะเป็นยังไงมาครับผมคราวนี้เราจะมาเล่น comp IG กันบ้างนะครับมาเปิดมาซื้อ IG มาเลย
Only as wild as magic.
รา คาครับราคาโอเคเก็บ item เก็บ item ปุ๊บ IG 2ตัวแล้วนะตอนนี้ครับมีเลอบองแล้วก็มีไอราเลียนะครับผมไปลุยแล้วก็มีราคาอีกตัวหนึ่งเราจะ up level up level ป้าบเอาราคาลงรวมพลัง IG 3ตัวครับ IG มันต้องแข็งแกร่งดิแต่มันมี item ว่ะเราขาย item รอเลยเราขาย item รอเลยเอ้ยเรามีเลอบองเรามีเลอบองเราต้องเอาของเวทครับเอาของเวทเอาของเวทแล้วก็ของเวทโอเคเอา BF Sword บ้างเอา BF Sword อุ้ยมีคามิวมี IG เลอบองซื้อมาให้หมดซื้อมาให้หมดครับอุ้ยมีราคาเลเวล2แล้วเอาไปเลยยัดลาบาดอนให้เลอบองครับผมไป เลอบองมีลาบาดอนเอาเทียบีกเอาเทียบีกอุ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยเลอบองลาบาดอนสู้ได้ ตีไปตีไปตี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  ลุยลุยลุย เฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อยเลอบองลาบาดอนเอ้ย Distortion พุ่งมีโซ่ด้วยเฮ้ยมี snare ด้วยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่มันโหดว่ะเลอบองลาบาดอนมันโหดเลยครับทุกคนราคาซื้อราคาซื้อคามิลครับคามิลเลเวล2นะครับผมโอเคอย่างนั้นราคาเลเวล2ใช่ไหมเราเอาไอเรียออกมาก่อนเอาคามิลยัดเข้าไปแทนปุ้มเป็น IG 3 คนทีนี้ครับถ้าเราใส่ IG ได้4 คนเราก็ต้องเอาไอเรียเลเวล2ใส่ IG คนหนึ่งโอ้โหเป็น combo IG เฮ้ย combo IG เหมือนจะชนะเว้ยไม่ค่อยแพ้ใครเลยครับ combo IG นี่ขนาดใส่ item ไม่ครบนะเนี่ยเฮ้ยสู้ได้ว่ะโอ้ไม่แพ้ใครเลยครับทุกคนเอาไว้รอบต่อไปรอบต่อไปเฮ้ยมี IG คามิลอีกแล้วซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อนเงินหมดรอบนี้รอบฟาร์มครับเฮ้ยมีถ้วย World Championship ตรงนี้ด้วยนะครับผมเพิ่งเห็นโอ้ยดูโรบังพุ่งโอ้โหพุ่งอย่างแรงนี่พุ่งอย่างแรงเลยบอง
Only as wild as magic.
โอ้ยโอ้ยรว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 ย Archangel Staff ครับไอเทมเวทยัดเข้าไปยัดเข้าไปเฮ้ยอันนี้เอาไอเทมอะไรดีอ่ะมีอะไรเวทไหมอ่ะโอ้โหไม่มีเวทเลยเหรอเอาตีเร็วก็ได้ตีเร็วเฮ้ยได้ Void Staff เอาเทียผสมตีเร็วมาแล้วเลอบองผม full item มาแล้วแต่ไม่ใช่เลอบองเลเวล2เลยน่าจะพอสู้ได้อยู่อุ้ยมันมี4ตัวแล้วโอ้โหทำไมมันเร็วจังเลอบองเอาหน่อย เลอบองเอาหน่อยพุ่งเอ้ยเก็บไปแล้วตัวหนึ่ง ไหวไหมไหวไหมอุ้ยไม่ไหว ไม่ไหวมันมี4ตัวโอ้โหนี่มันโหดเฮ้ยซื้อ IG นี่ได้แล้วได้แล้วไอเรียเลเวล2ครับไอเรียเลเวล2เดี๋ยวเราจะเอาไอเรียลงมาเป็น4ตัวนะครับ up level up level ให้หมดเฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยผมว่าอันนี้สู้ได้มันยังไม่ได้ใส่ไอเทมถึงแม้มันจะมีคนเยอะกว่าเราก็ตามนะเลอบองพุ่งใส่เซจูนิโอ้ยเซจูนิครึ่งหลอดพุ่งทีเดียวเฮ้ยเฮ้ยคายเก็บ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 สวยสวยสวยเหลือ2คนเหลือ2คนเลอบองจัดการมันพุ่งโอ้โห
Oh, sorry about that.
หายหมดเลยไปเราต่อไปเรามีตังค์ละซื้อเลเวลเลยครับซื้อเลเวลเลยทีนี้เราจะเอาไอราเลียใส่เข้าไปครับปุ้มแล้วก็เลอบองไว้ข้างหลังหน่อยเลอบองไว้ข้างหลังนี่ที่เหลือคุ้มกันเลอบองวางไว้โอเคทีนี้มีอะไรให้ซื้อบ้างมีราคา
I am only as wild as magic.
เฮ้ย มีไอโอ้โหมีคามิวอีกแล้วตังค์ไม่พอเอาวะ4-4ไว้4-4ไว้เอ้ยไคสะมัน ulti มาด้านหลัง เลอบองพุ่งเอ้าทำไมเลอบองพุ่งไม่โดนไคสะมาด้านหลังเอ้าเลอบองตายโดนไคสะล้วง โอ้ย หรือว่าเอาเลอบองไว้ตรงกลางไม่ให้มันล้วงหลังโอ้ถ้าเอาเลอบองไว้ตรงกลางอาจจะชนะเนี่ย โอ้ยแค่สามันโกงมากเลยอ่ะได้ราคาครับเฮ้ยราคา3ดาวแล้วอุ้ยรอบนี้รอบฟาร์มรอบนี้รอบฟาร์มหมาป่าอุ้ยโอ้ยหมาป่าไปด้านหลังเว้ยเลอบองผมโดนเลอบองผมโดนอุ้ยรู้แล้วต้องห้ามเลอบองไว้ด้านหลังงั้นโดนล้วงครับเอาไว้ตรงกลางดีกว่าเลอบอง full item แล้วทีนี้เราต้องเอาของให้ราคานะเอาถึกๆมาถึกๆถึกๆไปวอลมอกวอลมอกโอเคสลับตำแหน่งหน่อยเอาเลอบองไว้ตรงกลางๆหน่อยโอเคได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเว้ยเจอเอ้ยโอ้โหสู้ได้ปะเนี่ยสู้ได้ปะเนี่ยเอ้ยแต่เราก็เลเวลเยอะเหมือนกันนะเราก็เลเวลเยอะเหมือนกันนะเลอบอง skill หน่อยเลอบอง skill หน่อยราคาคำหน้าเลอบอง skill สวยสวยอุ้ยโดนยกอุ้ย stun 3เลอบองอุ้ยเลอบองตายโอ้โห ไม่ไหว เรียบร้อยเลย โอเคครับผมหลังจากที่มีgameplay มันๆไปแล้วนะครับ ทาง Golden Spatula นะครับยังมีอีเวนต์สุดพิเศษด้วยนะครับผม ถ้าเราเข้ามาในหน้าอีเวนต์นะครับมีอีเวนต์ World Championship 2025 ครับผม ซึ่งมีระยะเวลาอีเวนต์ตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคม 2025 นะครับ ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2025 เวลาเที่ยงคืนนะครับทำ mission รายวันและรายสัปดาห์เพื่อรับของรางวัลสุด limited ไม่ว่าจะเป็นมาสคอต World Championship ของ Choncc อีโมตเจ๋งๆ บวกกับกรอบอวตาร World Championship 2025 ของสุด Rare Eternal Treasure นะครับ แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับผม อีเวนต์เนี่ยมีจำกัดเวลานะครับ รางวัลจะหมดสิทธิ์หลังจาก 9 พฤศจิกายน และ mission รายวันรายสัปดาห์เนี่ยจะ reset ทุกเที่ยงคืนนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืม login ทุกวันนะครับแบบนี้นะครับทำ mission ให้ครบเพื่อที่จะไม่พลาดของเด็ดๆ นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับเรามี T1 Exclusive Little Legend ที่เป็นชิบิเนี่ยเข้ามาในร้านค้าด้วยนะครับผม โอ้โห นี่ครับ อันนี้คือชิบิ World Limited T1Y นะครับ ดูเป็นไง อย่างเท่นะครับ ไปอีกอันนึง นี่ครับชิบิ World T1 Limited โยเน่นะครับผมมี 2 ตัวนะครับ มีทั้ง Y และโยเน่นะครับชิบิ Y คือสปิริตนักสู้เต็มขั้นคำพูดติดปากคือ take the cup feel the power ส่วนชิบิโยเน่เนี่ยคือท่าทางสง่างาม ดาบคู่นะครับสื่อถึงความยิ่งใหญ่และเกียรติยศ ซึ่ง Little Legend เหล่านี้เนี่ยจะมีเพียงแค่ช่วงอีเวนต์เท่านั้นนะครับพลาดแล้วพลาดเลย ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบเล่นเกมมันๆ และจบไวๆภายใน 10 นาทีครับไม่ต้องไปรอนาน แถมยังใช้สมองใช้กลยุทธ์ด้วยนะครับ อย่าลืมมาเล่น Golden Spatula นะครับผมโหมด Legend Rumbles โหมดใหม่ทำภารกิจเพื่อรับน้อง Choncc ฟรี ห้ามพลาดเลยนะครับ เกมจบไว 10 นาที แต่กลยุทธ์ดีก็คือชนะนะครับจัดทีมแชมป์โลกและยังมี Little Legend ชิบิด้วย น่ารักสุดๆ เรียนรู้ไวเล่นสนุก feel มันจัดเต็มครับ และใครได้รางวัลอะไรกันบ้าง มาแชร์ในคอมเมนต์นะครับผม ส่วนผมจะไปเล่น Golden Spatula ต่อแล้ว ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ